น้ำเธอมัน
สวัสดีจากอิงแลนด์นะคะ พี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะจ้ะมาทานอาหารนอกบ้าน พาคุณย่ามาชมวิวสวยๆด้วยจ้ะ ทางฝั่งนู้นเขาจะมีบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะเขาเรียกว่า Holiday Home เห็นไหมพี่น้องใครจะมาซื้อไว้ตากอากาศมาพักผ่อนก็มาซื้อได้จ้ะพี่น้อง
You want holiday home ไหม
Different to what it used to be.
Different. อืม
It is.
Unless you want to sit outside.
Yeah.
Bing! It's all right out here.
All right, that's fine.
Nice.
Yeah.
Thunderbugs are out.
Yeah.
Look, see, look, I killed two there. It's time of year, Millie, you get them. Look, they're everywhere on me. Look, there's some there. Another one here.
Are you happy, Mom? Are you happy?
Yes.
Happy lady.
Happy lady, yes.
<laughs> Yeah. Not another happy happy girl and happy man.
Well, I wonder what that horseshoe there must be to tie your dog up.
ทางด้านหลังคุณย่ากับไมเคิลตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะอาหารด้านในนะจ๊ะแล้วก็มีบาร์ตรงที่นั่งดื่ม แต่ว่าคุณย่าเลือกที่จะนั่งข้าง นอกบรรยากาศมันดี
You're really reading that, Millie?
จ้ะแต่เสียที
You're just pretending? There's no way you can read it that.
มันมีแมลง อาหารจานโปรดของคุณย่าค่ะ ทุกคนก็คงรู้เนาะจ้ะ Fish and chip Fish and chip จ้ะน้องมีดีเหมือนกัน Fish and chip and pea หรือว่าถั่วลันเตาค่ะ
And the beef.
Thank you.
Pork, I'll just get you.
Can we have a tomato sauce, please?
Tomato, yeah, of course.
Please. ส่วนจานของทรายกับไม้ก็จะเป็นเมนูวันอาทิตย์ของคนอังกฤษค่ะ ก็คือ Sunday roast ก็คือประเภทอบนะจ๊ะ ของไม้เขาจะเป็นอบหมูสามชั้นเนาะค่ะ แล้วก็มันฝรั่งอบ แล้วก็มี Yorkshire pudding แล้วก็ผักเดี๋ยวก็ตามมาจ้ะ นี่ก็จะเป็นซอสแล้วก็ผักนะพี่น้อง ซอสเพิ่นก็จะเป็นซอสอะไรนะเขาเรียกว่า leek leek เหมือนต้นหอมใหญ่ๆไหมคะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักลวก มีถั่วแล้วก็แครอทลวกจ้ะแล้วตามนั่นละพี่น้อง กินไปคุยกันไปค่ะ ข้างนอกนี้คนก็เริ่มทยอยมาเนาะจ้ะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีหมาเนาะค่ะอยู่ข้างนอก เพราะว่าเอาหมาผูกไว้แล้วก็มาดื่มแล้วก็มากินกันนะจ้ะพี่น้องคะคุณย่าเขาจะ happy มากๆได้ออกข้างนอก แต่ว่าก็คือต้องพร้อมนะคะ ต้องถามคุณย่าก่อนว่าคุณย่าอยากไปไหมถ้าไม่อยากไปก็จะทำกับข้าวที่บ้าน ถ้าอยากไปก็จะพาคุณย่าออกไปนะจ๊ะนั่นแหละเพราะว่าบางวันก็รู้สึกโอเค บางวันก็รู้สึกแบบว่าไม่โอเคน่ะนะ คือคนแก่พี่น้อง นั่นแหละ enjoy พี่น้องจ๋านี่ละ Yorkshire pudding นะที่ใหญ่ๆนี่ค่ะ แล้วก็ใส่เกรวี่เกรวี่น้ำราดเหมือนทรายทำนั่นแหละค่ะ ก็จะมีมันฝรั่งอบ แล้วก็มันฝรั่งบดอยู่ข้างในจ้ะ Yorkshire pudding เนื้อวัวอบ แล้วก็ซอสแต่ตัวนี้ Leek เหมือนกับต้นหอมใหญ่ๆนะพี่น้อง อันนี้เป็นอบมันฝรั่ง อันนี้เป็น มันฝรั่ง บดนะไม่ดี ของไมเคิลก็คล้ายกัน แต่ว่าเป็น pork belly ก็คือหมูสามชั้น วันนี้ถือว่าอากาศดีค่ะ นั่งข้างนอกไม่ร้อนมากไม่หนาวเนาะค่ะ แต่ว่าพอลมมานี่ทรายก็เป็นเย็นๆอยู่ทรายก็เลยใส่แจ็คเก็ตค่ะ เสียอย่างเดียวนะพี่น้องมันมีแมลงตัวเล็กๆ เหมือนแมงหวี่แต่ว่าเล็กกว่าแมงหวี่บ้านเราค่ะ จับไปทั่วตามผิวเราเห็นไหมน้องไม่ดีกระไซ <laughs> มันจะรู้สึกแบบว่าไม่คันนะแต่เป็นรู้สึกว่ามีอะไรมาไต่พี่น้องมันก็รำคาญเนี่ยเนาะแต่ว่าคุณย่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันไม่ไปจับคุณย่าสงสัยเขาไม่ชอบสีขาวเนาะย่าใส่เสื้อสีขาวอะไรประมาณนี้นะใส่เดาเอาค่ะเนาะถามเจ้าหน้าที่เพื่อนหมายถึงว่าคนที่ทำงานเพื่อนบอกอยู่ในนั้นเพื่อนบอกว่า ในห้องนั้นก็มีค่ะ มันจะไปทั่วเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ช่วงเหมือนกับเป็นช่วงของตัวแมลงตัวนี้ออกมานะจ๊ะถ้าเปิดประตูนะ ตามบ้านเขาก็บินเข้ามาเหมือนกันตามในร้านอาหารก็เข้าไปเพื่อนว่าเนาะนั่นแหละคือนั่งตรงไหนก็จะมีเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาลมนี้คือจะไม่มีถ้ามีลมแรงนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบินต้านลมได้ แต่วันนี้ไม่มีลมนะคะ ไม่มีลมนิ่งเลยเห็นไหมแล้วก็แดดอ่อนๆ อากาศพอดีพอดีนะจ๊ะสำหรับทรายเนาะ ย่าก็ยังใส่แจ็คเก็ตนิดนึง นี่แหละการกินอาหารเพื่อนก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อะไรนะ จับนั่นจับนี่ใส่กันค่ะใส่ก็มีเนื้อตัดเนื้อใส่ เอามันฝรั่งบดมันฝรั่งอบใส่กัน แล้วก็ ผักใส่กันจังสิจ้ะเนาะประมาณนี้อาหาร คุณย่าก็กินถือว่ากินอาหารได้ดีค่ะเนาะ กินเกลี้ยงเลยล่ะ ค่อยๆกินค่ะ ถ้าเป็นคุณย่าเพราะว่าเพื่อนหมายถึงว่า อายุมากแล้วนั่นแหละจ้ะตามสไตล์ก็คือต้องค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทาน แต่คุณไมเคิลนี่นะจะเสร็จก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ของ บ้านเลยจ้ะทานอาหารเสร็จที่หนึ่งเลย <laughs> ของทรายก็หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงทุกคนเลยอะไรเห็นไหมถั่วเขาจะนิยมเอาถั่วเหมือนถั่วฝักยาวแล้วบ้านเราแล้วก็มาลวกจ้ะน้องมะลีก็ทานเกลี้ยงเหมือนกันจ้ะค่อยๆทานไป นางยากนำแต่อันนั้นแมลงจ้ะ <laughs> นางยากนำแมลงจ้ะพี่น้อง
Internet's dipping, it goes on, that's all.
<laughs> อย่าดูเธออยู่ไหมนี่
I'm going that flea pit of theirs. I think you're bringing them to me.
นางไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ใน ที่สุดนางก็กินหมดน้อง
Lovely, thank you.
เมลี
Would you like any desserts?
Thank you.
Please ของหวานจ้ะต่อไป
Don't they have just ice cream?
Right,
If you want, Mom.
if you want just ice cream, they'll have just ice cream, yeah.
Oh, yeah.
Jam spoon
No, I don't want all that.
crumble with custard. Normally you eat crumble เลยไหมคุณ custard
No, but you make it. I don't want something different.
อะไรนี่ พายนี่ไหมคุณ
Hey,
lemon tart chocolate fudge cake ice cream โอ้ this one ไหนไหมคุณ
what, you have?
ช็อกโกแลต
You were having three chocolate fudge cakes there.
Yeah, and ice cream.
And Grandma's having vanilla.
Just ice cream.
Just ice cream.
Yeah.
<laughs>
Like mix it.
โอ้ไอศครีมกันมา
How come yours is bigger than mine?
ช็อกโกแลตเค้กกับไม่ใช่ช็อกโกแลตอะไรนะไม่ดีไอศครีมกับเค้กอะไรไม่รู้
Chocolate fudge.
Chocolate fruit เอาใส่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ดีไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย
Putting the powder on it.
Chocolate powder.
Daddy, I got pink on my hand.
It's nice, is it?
อือฮึ
Do you like that?
Mm-hmm.
ไมเคิลตามเคยจ้ะครองแชมป์กินเสร็จก่อนเพื่อนเลยอย่างเร็วค่ะ <laughs> ไม่เกิน2 นาทีค่ะไหมคุณย่า enjoy ไอศครีมมากๆจ้ะต้องตักใส่กันอย่างนี้ของหวานเพื่อนก็ประมาณนี้แหละจ้ะไม่มีอะไรมาก เมนูนี้ก็อร่อยอยู่จ้ะของหวานตัวนี้กลมกล่อมไม่หวานมาก ทานเกลี้ยงกันทุกคนไมเคิลเข้าไปดื่มสักแก้วอีกก่อนเพื่อนว่าดื่มเบียร์ให้ทรายขับรถทรายเลยเข้าไปตามค่ะนี่แหละในร้านเพื่อนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละจะได้กลับบ้านกันค่ะพี่น้องคุณย่าอยากกลับบ้านแล้ว สวยมากเลยลาเวนเดอร์กินข้าวเสร็จก็เลยพาย่ามาแวะบ้านแล้วก็มาเอาของน้องมารีเลยอยากให้ย่าพาไปบ้านเพื่อนย่าเขามีแมวน้อยนะคะมีแมวตัวเล็กๆก็เลยย่าก็เลยจะพาเดินไปใส่ว่าไปได้สัก5 นาทีเพราะใส่จะเก็บของอะนะจ้าพี่น้อง
I'm better with them. You know that that I've got now in
Sunrise.
Sunrise, and I'm walking like that with it. It's a lot better.
อะไรจ้าพี่น้องคะไปแล้วเมลีกับย่าตะกี้นี้เนาะค่ะ4 คนอาหาร 4คนแล้วก็ของหวานแล้วก็เครื่องดื่มนะจ๊ะพ่อไม้ดื่มเบียร์ไป2แก้ว นอกนั้นพวกทรายก็คนละแก้วที่เป็นเครื่องดื่ม 80 เท่าไหร่ แต่ไมเคิลเขาก็รวมทิปไปด้วยเป็น 90 นะคะ 90 ปอนด์นะคะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ถือว่าไม่แพงเนาะ เพราะว่าทรายไปคาเฟ่ไอ้ที่ไปเก็บสตรอเบอรี่นั้นของแพงกว่าเยอะมากค่ะ คาเฟ่ตรงนั้น แต่นี่จะเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารทั่วๆไปที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องแต่งตัวเลิศหรูนะจ๊ะเป็นผับเป็นผับมาละจ้ะเขาเรียกเนาะคือดื่มเข้ามาดื่มกัน แล้วก็กินอาหารกันนะจ๊ะวันนี้ day out ของพวกเราก็ประมาณนี้แหละพาคุณย่าออกมาข้างนอกนะจ๊ะเนาะสวยมากเลยลาเวนเดอร์พี่น้องแต่อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบว่าจริงๆเนี่ยนะคะมันแบบสีมันเข้มแล้วงามงามใส่ถ่ายรูปคุณย่าไว้อยู่กับน้องเมลีเนาะเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดู พี่น้องคะสวยมากๆเลย นั่นล่ะพี่น้องคะโอเคไซก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ดูในเรื่องของคนอังกฤษเขาทำอะไรกันบ้างเนาะที่นี่ส่วนใหญ่จะชอบออกไปทานอาหารพาครอบครัวไปนี่ จะเป็นวันอาทิตย์ส่วนใหญ่เนาะจะถือว่าเป็นวันครอบครัวเขาเป็นส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์ อันนี้ชายก็ถามคุณย่า ถ้าเพื่อนไม่มาก็คือไม่มานะแต่ที่คุณย่ารู้สึกโอเคดีนะนะคะคือมาไปไปเพื่อนว่าโอเคก็ไปนั่นแหละเป็นวันพิเศษของคุณย่าเนาะ <laughs> ถ่ายให้ดูว่าเขามีอะไรขายกินกันบ้างส่วนใหญ่ที่อังกฤษก็จะไม่ค่อยมีเมนูเยอะตามที่เห็นนั่นแหละจ้ะของหวานก็เหมือนกันเนาะพี่น้องนั่นละฟ้าค่ะ ดูสวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย